สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม tekken8 นะครับผม กับผมครับ WitoonGamer+ นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันในตัวละครของ HWOARANG นะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครจากเกาหลีใต้นะครับผม ไปกันลุยกันเลย ตัวละครนี้คนเล่นเยอะนะครับ
The Taekwondo master HWOARANG remained determined to settle the score with his longtime rival, the missing Jin Kazama.
ถ้าต่อสู้เป็นเอกลักษณ์ด้วย
He went to the Middle East in search of Jin, where he found and fought him in his devil form, but UN interference caused HWOARANG to lose sight of him.
เป็นเท ควันโดนะ
He returned home and resumed training, only to hear of the Mishima Zaibatsu announcing the next entry in the King of Iron Fist tournament. Jin was still nowhere to be found, but HWOARANG joined the tournament without a hint of hesitation.
나와라 카자마 진. 이제 좀 적당 히 도 망치 라 고.
เป็นคู่ปรับของจินนะ ผมไปเห็นในข้อมูลใน TikTok เขาบอกว่า HWOARANG นะมีความเก่งสามารถจัดการเดบิวจินได้เลยนะหมายถึงว่าถ้าเป็นในเรื่องหลักนะ
Welcome to the King of Iron Fist Tournament. First up.
HWOARANG
좋아!
Get ready for the next battle.
ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลยปะ
짓밟아주겠어.
La mezcla de Azucena es genial. Tú también lo crees, ¿no?
Round one. Fight.
ต้องใช้ขาสิวะมันเป็นนักเทควันโดใช่ไหม งั้นก็ต้อง3กับ4เยอะๆ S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  ประมาณนี้
Round two.
แทบจะไม่ใช้มือเลยเหรอผม อ๋อสลับขา ไม่ทัน ขาเดียว เฮ้ยท่าเบรกขาเทพอะ
Get ready for the next battle.
จะขับมอไซค์เข้ามาแล้วไม่ขับชนแม่งเลย
Round one.
เอาวะใช้ขาเหมือนกันไหมนี่
Fight.
S S S เปลี่ยนขา นี่เปลี่ยนขานำ เปลี่ยนขา เปลี่ยนขานำ เปลี่ยนขา
Round two. Fight.
ขำท่าแผงขาแม่งเลย
O.
정말 따분한 시합이었어.
You win. Get ready for the next battle.
ก็พอได้อยู่นะพอสนุกได้อยู่ ไม่ได้แย่
Round one.
สวยทันปะ
Fight.
ไม่ทัน มีสแปม X กับสแปม ไม่ทัน ตัดขาไม่ทัน
O.
เตะล่างไม่ได้วะเตะล่างยากว่ะของฮารัง
Round two.
ดูผมไม่รู้ท่าเฉยวะ
Fight.
ได้สองครั้งตลอดเลย จบ damage ไม่ได้ งัด ดูทางงัดละงัดอย่างนี้ งัดอย่างนี้ งัดปุ๊บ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  ขอดูท่าไม่ได้หน่อย
성가
O.
เชดกระเท่อยู่นะ
벌써 끝이 야?
You win.
더 덤벼봐.
เดาะคนเงื้อไปเตะ ข้างบนอ่ะเกินไปปะ
Get ready for the next battle.
เอา
手加減いらんで。
Round one.
น้องน่ารักจังเลย
Fight.
งัดก่อนเลย โอ้โอ้โดดละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขออีกทีนึง
귀 찮게.
เราจะไม่ตายหรอกซ้ำอีกหน่อย โอ้ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
Round two. Fight.
10เฮ้ยตาหมุนเลย เฉยปัวปัวปัวถีบ เออ <laughs> เดี๋ยวได้อะไรอะ โอ้ย โหดจัง ท่าบ้าง เฮ้ย
아, 귀찮게.
ไม่ตายไม่เป็นไรเดี๋ยวซ้ำเพิ่มอีกทีนึง เฮ้ยเราจะตายอยู่ไหมเนี่ย ตายปะ เอ้ย damage ถึงอยู่
정말 따분한 시합이 었어.
damage ก็ถึงอยู่นะ ด่านรองสุดท้ายยังยากขนาดนี้เลยแม่ผมยังเล่นธรรมฮารังไม่เซียนด้วยแหละ
Get ready for the next battle.
คนใช้ขาคนใช้หมัดว่ะ
많이 때리는 걸로는 안 진다고.
When it comes to who talks the most, you definitely win.
เชด
Round one.
คนหนึ่งใช้ตีนคนหนึ่งใช้หมัด
Fight.
แย่ไม่โดนว่ะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ย <laughs> ไม่เว้นจังหวะเลย ลืมโทษโทษโทษ ทีบ เฮ้ย
Now this is what I call fun.
아, 귀찮게.
ทันไหมเนี่ย โอ้โหช้ากว่าหน่อยนึง
That's a knockout!
Round two.
โอ้ยเฮีย
Fight.
เออ เอาขึ้นมาได้ เฮ้ย เอาบ้าง เอาบ้าง
Now this is what I call fun.
ผ่านแล้วผ่านแล้ว เสย
Final round. Fight.
มาดิตามมา
Playing around.
ไม่ต่อยไม่ต่อยไม่ต่อยเลย มา ใส่อีกชุดหนึ่ง
그 뭐 필살기 같은 건 없어?
You win.
เชดมึงแทบไม่ตายอะไรเลยเหรอ มึงเพิ่งโดนไปในรอบแรกอ่ะมึงจำไม่ได้อ่ะ ขับตามหาจินเหรอ
재미없어. 그 녀석한테 이기지 못하면 우승에도 의미가 없다고. 진, 대체 어디 있는 거냐?
เฮ้ย เอาวะ
늦어도 너무 늦었잖아. 진!
ไปแข่งรถกันแทนใช่ไหม แข่งรถกัน เอาวะ
아, 차! 하! 차!
今の。
알게 뭐야! 이 자식!
ไม่ลงไปต่อยกันดีๆวะ แข่งรถกันไป <laughs> ดูเพื่อนๆรักกันดีนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ